ฝากดร.มัลลิกาถามหาพ่อคุณเหรอคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะตีวัวกระทบคลาดอยากจะถามหาเรื่องอยากจะถามหาหอกหาแสงอ่ะคุณก็ไปใช้สภาผู้แทนราษฎรสสมีหน้าที่ไถ่ถาม และสสมีหน้าที่ค้นหาข้อมูลด้วยโดยอะไรโดยกรรมาธิการ กรรมาธิการแปลว่าอะไรกรรมาธิการแปลว่าองค์คณะที่มีพระราชบัญญัติกฎหมายสามารถสั่งเรียกใครก็ได้ไปสอบปากคำหาข้อมูลจากนั้นก็ส่งให้ปปชและก็ส่งให้กับตำรวจ
ปิดแล้วแต่มันปิด
ถ้าผู้ใดก็ตามแต่ ไปโกงโควต้าลอตเตอรี่ก็ดีไปหาโควต้าลอตเตอรี่ตามอำเภอใจก็ดีไปหาแดกก็ดีคุณจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในสภาผู้แทนราษฎรเสียงส่วนใหญ่คือสสพรรคกู้ไก่ ก้าวไกลก้าวหน้าก้าวหลังก้าวไปทางไหน
ยัง
และขณะเดียวกันสสเหล่านั้นมีคุณภาพไม่ใช่เหรอ
ยัง
ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องส่งเสียงนี้ไปให้กับสสของคุณเป็นคนไปตรวจสอบตรวจตาสสมีหน้าที่เป็นปากเสียงแทนประชาชนไม่ใช่กู โอเคไหม
กินไปเล่นนี่หน่อยกินเล่นนี่
จบไหม
เออ
กูเกลียดไอ้พวกที่ชอบหลอกหลอกแดกและเกลียดไอ้พวกที่ชอบแซะเสร็จแล้วก็ ยืมปากดร.มัลลิกาด่าคนนั้นด่าคนนี้มีหลักฐานข้อมูลหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ ถ้าคุณมีข้อมูลจงเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปให้กับสสหรือกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเขียนเรื่องเขียนหนังสือแผ่นเดียวอะไปยื่นให้กับโรมโรมรังสีมันถ้าเรื่องความมั่นคง ไปยื่นให้กับ
เออไปเอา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 
ไอวิโรจน์ปากจอบถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทหาร และจงไปยื่นให้กับกรรมาธิการพาณิชย์ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายซึ่งกรรมาธิการพวกนี้สสพรรคกุ๊กไก่หมดคุณอย่าลืมนะสสที่มากที่สุดในสภาคือสสพรรค ก้าวไกล